สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 28 สิงหาคม 2566 พี่น้องมื้อนี้มีตัวเลขบ่ละจ้ะทาง อ.โชคดีคนฝันแม่นๆจ้ะ เพิ่นเอามาฝากมาตอนมาบอกสู่กันฟัง เป็นตัวเลขบอกบุญ งวดว่างหันกับเขา8228ของเพิ่นจังๆเลยพี่น้อง ผู้ใดเนาะค่ะได้ร่วมบุญเนาะค่ะที่สาบนาได้ลงบัญชีก็อนุโมทนาสาธุเอาเด้อค่ะ เพิ่นได้ นำเงิน จำนวน 464,199 บาท ไปถวายร่วมสร้างโบสถ์ณวัด ประดู่ทรงธรรม เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ในวันที่ 27 ที่ผ่านมา ให้พี่น้องแฟนช่อง FC อนุโมทนาบุญเอาเด้อค่ะ ผู้ใดได้ร่วมบุญในครั้งนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยปกป้องคุ้มครอง ตลอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงดลบันดาล ให้ท่านและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขะลาภยศสรรเสริญ เงินทองไหลมาเทมาสู่ขู่สู่คนเทินสาธุ เอาค่ะให้สาธุเอาจ้า สาธุการเอากะได้คือกันเด้อพี่น้องจ้าสำหรับบุญนี้ กะยังร่วมบุญได้เรื่อยๆเด้อพี่น้องสาวนากะจะปักหมายเลขบัญชีเนาะค่ะเนาะขึ้นอยู่ในคลิปนี้ละจ้ารวมบาท2บาทได้เบิดซอยกันสร้างวัดสร้างวาจ้า มื้อนี้ทางอโชคดีเพิ่นก็ได้ส่งคลิปเล่าความฝันมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะคลิปล่าสุดเพิ่นฝันว่าเลขออกตัวนี้ว่าซั่นว่า สาวนาก็เลยบ่ปล่อยเลื่อนผ่านเนาะค่ะนำมาฝากพี่ต้อนน้องให้นำไปพิจารณาจอบเบิ่งคันมักก็ค่อยจัดจ้าคันขัดก็เลื่อนผ่านสำหรับตัวเลขอโชคดีคนฝันแม่นๆเนาะจ้ะในงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 ฟังให้จบฟังให้เข้าใจก่อนสินำไปลงทุนจ้ะจากฝันต่องวดแล้วก็ฝันล่าสุด เอาค่ะ ไปฟังคลิปเสียงจากอโชคดีคนฝันแม่นๆ ไปพร้อมๆกันเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่สาวบ้านนาและก็เพื่อน FC นะครับ พี่สาวบ้านนานะครับ ครับมื้อนี้นะครับผมสิมานะครับลงความฝันให้นะครับ สำหรับความฝันเนาะครับเนาะฝันต่องวดผมก็ได้ให้ พี่สาวบ้านนาลงไปแล้วนะครับก็คือนะครับ22กับ20นะครับ ตามจริงนะครับ ในความฝันมันมีแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าในความฝันนะครับ มันเบิ่งบ่ชัดนะครับ ว่าเป็น22หรือว่า20นะครับเนาะก็เลยส่งให้ทั้งสองตัวนะครับ ส่วนบนฝันต่องวดนะครับ ได้836เด้อครับเด้อนะครับ มีแค่สองหางส่ำนั้นนะครับ บนหางหนึ่งล่างหางหนึ่งนะครับ แล้วบัดนี้นะครับ ฝัน ล่าสุดนะครับคืนวันที่27นะครับ ฝันนะครับ ว่าเลขออกแล้วนะครับ277บนนะครับล่างออก11เด้อนะครับ เอาก็มีเพียงส่ำนี้นะครับสำหรับความฝันผมนะครับเนาะ ก็ลองเบิ่งก็มีนะครับฝันนะครับคงจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะนะครับมีแค่สองหางส่ำนี้นะครับมีต่องวดนะครับกับฝันล่าสุดเมื่อวานนะครับให้พี่สาวบ้านนาเนาะครับเนาะลองลงนะครับให้เพื่อน FC ได้เบิ่งเพื่อนมีโชคมีลาภนำกันนะครับมันๆนะครับมีบุญมาร่วมสร้างโบสถ์นะครับนำกันเด้อครับเด้อนะครับขอให้ทุกผู้ทุกคนโชคดีกันแล้วกันครับ
ก็ขอบคุณทางอโชคดีคนฝันแม่นๆเนาะค่ะได้อัดคลิปเสียงมาเว้ามาฝากมาตอน เอาค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะย้ำตัวเลขให้ฟังอีกเทียหนึ่งจ้าตัวเลขอโชคดีคนฝันแม่นๆเนาะจ้า เลขที่เพิ่นฝันต่องวดนี่เพิ่นได้836เด้อค่ะเลข3ตัวนี่คือ836เลข2ตัวคือ22และ20จ้ะเลข2ตัวคือ22และ20ล่าสุดความฝันล่าสุดคือเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่จ้าเพิ่นฝันว่าเลขออกตัวนี้ออกบนคือ277ออกล่างคือ11จ้ะ พี่น้อง เลขมันสิมาเบิ่นอีหลีบ่เพิ่นคือจังงั้นฝันได้แต่เลขเบิ่นแท้นอจ้ะ กะตามนี้เลยจ้าผู้ใดมักก็ได้ แล้วกะผู้ใดอยากร่วมบุญสามารถโอนเข้าบัญชีได้ที่ 052-830-9386 85 ธนาคารออมสิน โอนเข้าทางวัดได้โดยตรงเลยจ้าวัดประดู่ทรงธรรม จ้ะร่วมกันสร้างโบสถ์เนาะพี่น้องจ้าอนุโมทนาบุญนำเด้อพี่น้องจ้าบาท2บาทสะสมแต้มบุญไปจ้า เพิ่นเริ่มสร้างเริ่มแปลงเริ่มไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็ต้องพลังหมดนี่ล่ะจ้าคอยเป็นคอยไปเนาะเพราะว่าเป็นบุญใหญ่พี่น้องจ้าบ่มีไผที่สามารถสร้างผู้เดียวได้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมันใส่งบหลายเนาะจ้ะสำหรับสร้างโบสถ์ก็ได้จ้ะ สำหรับตัวเลข กะบ่หลายหางดอกพี่น้องเพราะว่าเป็นเลขเบิ่นเนาะ กะจอบเบิ่งมักตัวใดก็ค่อยจัดจ้า ขัดกะเลื่อนผ่านวังหันเพิ่นกะฝันแม่นอยู่ค่ะเขาของเพิ่น2882เลขเพิ่นบ่หลายหางจ้าอโชคดีนี่เพิ่นเป็นคนมักเฮ็ดบุญ กะบ่แน่เด้พี่น้องจ้า อาจจะเป็นบุญหนุนนำเนาะหลังจากที่เพิ่นได้ไปถวายเงินอยู่วัดแล้ว อาจจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาที่ปกป้องคุ้มครองรักษาวัดอยู่หันอาจจะอยากให้พี่น้องแฟนช่อง FC มีโชคมีหมานำกัน จะได้ไปร่วมสร้างบุญก็อาจจะมาบอกเลขบอกเบอร์กะประมาณนั้นก็ได้เด้อพี่น้องจ้ะ นั่นล่ะค่ะกะตามนั้นสำหรับผู้ใดรอโค้งสุดท้ายตัวเลขของอโชคดีคนฝันแม่นๆเลขบอกบุญจ้า ได้ยินได้ฟังแล้วก็จัดจ้าพี่น้องจัดจัดจวดจวดแต่กะ ระวังเด้อค่ะหวยสัญจรอะไรก็เกิดขึ้นได้เงินทองมันแข็งของหายากพี่น้องจ้า มักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ผู้ลางคนก็ว่าบ่เห็นคลิปจักสิว่าจังไดพี่น้องจ้า สาวบ้านนาลงคู่มื้อเด้อค่ะ ลงคลิปคู่มื้อ แต่สงสัยที่ถืกทางหัวหน้าเพิ่นปิดกั้นนะจ้ะ กะร่วมด้วยช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ซอยดันแน่จ้า เอาค่ะ คลิปนี้กะจะบ่เว้าหลายแยห่าง ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 สาวบ้านนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ร่วมสร้างบุญคนละบาท 2 บาท สะสมแต้มบุญ สิได้มีโชคมีหมานนำกันในงวดนี้จ้า เอาไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า
ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายัสสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ